ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของการทำนายความฝัน ก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าโดยเฉพาะคนเรามักจะฝันอยู่ 5 เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็มักจะฝันถึงบุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่ หรือแม้กระทั่งลุงป้าน้าอาต่างๆนะครับ อันนี้คือประเภทแรก ประเภทที่ 2 ก็ <coughs> ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเทพเป็นเจ้าต่างๆนะครับ ประเภทที่ 3 ก็ฝันเห็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมวนะครับ ไก่นะครับ นกอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ บางคนฝันถึงสถานที่ต่างๆนะครับ เช่นไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วแต่นะครับ แล้วก็ อันดับสุดท้ายคืออันดับที่ 5 ก็ฝันเห็นในเรื่องของสิ่งของต่างๆนะครับ ฉะนั้น 5 ประเภทนี้เรามักจะฝันอยู่วนเวียนไปมาอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่สามารถที่จะตีโจทย์แล้วก็ตีความหมายในเรื่องต่างๆที่เราฝันได้ ฉะนั้นคลิปนี้ถ้าหากใครฝันถึงรองเท้าผ้าใบ ผมอยากจะชี้แจงในเรื่องของรายละเอียด และก็ที่สำคัญทำนายตัวเลขความฝันด้วยว่าในเรื่องของการทำนายเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าผ้าใบจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ ถ้าคุณฝันเห็น ถึงรองเท้าผ้าใบนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าคุณมีโอกาสที่จะพบมิตรสหายมีคนที่จะเข้ามาทักทายเข้ามาเจรจาเข้ามาคุยไม่ว่าจะเป็นเข้ามาติดต่อทำความรู้จักหรือจะดีลในเรื่องของธุรกิจการค้าหรือจะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ๆก็ได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังว่าจะมีศัตรูปรองร้ายศัตรูไม่หวังดีใครที่มีคดีกับเราหรือเราเคยมีปัญหากับใครมาก่อนหน้านี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเคราะห์ในเรื่องของคนไม่หวังดีที่จะมีโอกาสที่จะมาทำร้ายเราได้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับ ถ้าโฟกัสไปที่เรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าความรักของคุณตอนนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดนะครับหรือเป็นคนที่ยังไม่มีใคร มาคบหาเป็นเรื่องเป็นราวต้องบอกเลยว่าตอนนี้ คุณมีเสน่ห์จะมีคนต่างเพศเข้ามาแวะเวียนหรือเข้ามาในชีวิตของคุณมากหน้าหลายตามันก็อยู่ที่ว่าตัวของคุณจะเปิดใจหรือจะทำยังไงหรือจะหนักแน่นในเรื่องนี้ให้มากพอหรือเปล่านะครับแต่ถ้าคุณมี แฟนแล้วมีครอบครัวแล้วมีคู่ชีวิตแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของมือที่3ในเรื่องของการ ขัดแย้งกันทะเลาะกันหรือมีปัญหาทำให้เกิดการแตกหักแตกแยกกันโอกาสที่จะหย่าร้างกันหรือโอกาสที่จะเลิกกันเชื่อมั่นว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ไว้ให้มากหากคุณฝันเห็นรองเท้าแล้ว ระวังเรื่องของความรักทั้งคนโสดก็จะมีคนเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ได้ดีมากพอแต่ถ้าคนมีครอบครัวแล้วมีคู่ชีวิตอยู่แล้วก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งมีมือที่3หรือมีปัญหาความไม่ลงรอยซึ่งกันและกันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงาน <coughs> ช่วงนี้การเจรจาต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะเจรจาเพียงแค่คนเดียวไม่ได้ต้องมีตัวช่วย ถ้าคุณทำงานนะครับทำงานทำการต่างๆเนี่ยในส่วนของฝ่ายขายในส่วนของการดีล ลูกค้าคุณอาจจะต้องมีหัวหน้าหรือมีใครที่มีความชำนาญในการเจรจาในการพูดคุยหรือในการต่อรองปัญหาต่างๆคุณก็ต้องมีตัวช่วยตรงนี้จะทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยประสบความสำเร็จหรือพูดง่ายๆว่าก็ต้องมีบุคคลอื่นเข้ามาช่วยเหลือนะครับแต่ถ้าเป็นการดีลหรือการเจรจาหรือการติดต่อที่เกี่ยวพันกับเรื่องของต่างประเทศก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ยังไม่ค่อยดีนักจะมีอุปสรรคมีปัญหาการ เซ็นสัญญาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรือผิดนัดไปก่อนนะครับอินวอยซ์ต่างๆอาจจะไม่ลงตัวหรือการเจรจาอาจจะมีการเลื่อนกันไป โดยที่ไม่มีกำหนด ฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้มากเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวพันกับ 2-3 เรื่องนี้ งานของคุณก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ หรือถ้าคุณหางานใหม่นะครับไปสมัครงานที่ไหนใหม่ๆ ก็แล้วแต่โอกาสที่คุณจะได้งานเข้ามา เชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้ หรือสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันนี้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสที่จะได้รับหน้าที่ใหม่ๆ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามองถึงในเรื่องของการเงิน <coughs> ช่วงนี้การเงินบอกก่อนว่าคุณมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ มีจ่ายในเรื่องที่มันเป็นแพลนที่คุณตั้งไว้ในแต่ละเดือน แต่มันก็อาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินหรือรายจ่ายที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อน แต่ว่ามันมีจังหวะเวลาที่เราจะต้องเสียไป บางคนอาจจะซ่อมเรื่องรถ บางคนอาจจะมีความจำเป็นใช้จ่ายในเรื่องของเงินทอง โดยเอาไปช่วยเหลือญาติพี่น้อง มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สิน แล้วเราอาจจะต้องไปซื้อใหม่นะครับ ทรัพย์สินอาจจะเกิดการซ่อมแซมไม่ได้แล้วเสียหายแล้ว นั่นคือรายจ่ายฉุกเฉินที่จะมีโอกาสที่จะมีเข้ามาหากคุณฝันเห็นรองเท้าผ้าใบ ฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่คุณฝันเห็นนี้ก็จะมีบริบทในรายละเอียดที่ผมวิเคราะห์เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าคุณฝันเห็นรองเท้าผ้าใบแล้ว จะตีโจทย์เป็นเลขทำนายความฝัน มันเป็นเลขอะไร ผมมีคำตอบครับ เพราะว่าจะมีเลขท้าย 3 ตัวอยู่ 2 ตัว แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวอยู่ 3 ตัวหรือ 3 ชุดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเลขท้าย 3 ตัวที่ผมวิเคราะห์ไว้หากฝันเห็นรองเท้าผ้าใบ เลขตัวแรกก็คือเลข 714 714 นะครับ เลขชุดที่ 2 ก็คือเลข 2 4 2 2 4 2 นะครับ เลขท้าย 3 ตัว 2 ชุดผ่านไปแล้ว เรามาดูเลขท้าย 2 ตัวดูบ้าง มีอยู่ 3 ชุดดังนี้ครับ ชุดตัวแรกก็คือเลข 8 5 8 5 นะครับ เลขชุดต่อมาก็คือเลข 3 5 3 5 นะครับ แล้วก็เลขชุดต่อมาคือเลข 4 7 4 7 ครับผม เลขท้ายทั้ง 2 ตัวแล้วก็ทั้ง 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดไว้ตอนท้ายคลิปนี้ เผื่อท่านอาจจะฟังไม่ได้ยินถนัดถนีแต่ไปดูแล้วก็จดบันทึกเอาไว้ในช่วงท้ายก็ได้นะครับ ผมจะลงเอาไว้ในช่วงท้ายนี้นะครับ แต่ถ้าท่านชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขนะครับ 095 705 0163 ID Line ก็คือ HOROVIP_789 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ